อริ t อมาตย์กราบทูลว่าอาจสมมุติเทพถ้าพระองค์จักทรงอนุญาตให้หม่อมฉันบวช พระราชาตรัสว่าไปเถิดพ่อเจ้านำพระเถรีมาแล้วจงบวชเถิด อมาตย์นั้นถือเอาพระราชสารและเถรสารแล้วไป ยังท่าชื่อชัมพุโกลปัตตนะ โดยวันเดียวเท่านั้นด้วยกำลังการอธิษฐานของพระเถระ ลงเรือข้ามสมุทรไปยังเมืองปาตเลบุตรทีเดียว ฝ่ายพระนางอนุลาเทวีแลพร้อมด้วยหญิงสาว500คนและหญิงชาววังอีก500คนสมาทานศีล10ครองผ้ากาสาวพัสให้สร้างสำนักอาศัย ในส่วนหนึ่งพระนครแล้วสำเร็จการอยู่อาศัย ฝ่ายอริ t อมาตย์ก็ไปถึงในวันนั้นนั่นแล ได้ทูลเกล้าถวายพระราชสารและกราบทูลอย่างนี้ว่า ข้าแต่สมมติเทพ พระมหินทเถระพระโอรสของพระองค์ทูลอย่างนี้ว่าได้ยินว่าพระเถรีพระนามว่าอนุลาพระชายาของพระกนิษฐภาดาแห่งพระเจ้าเทวานัมปิยติสะ พระสหายของพระองค์มีพระประสงค์จะบวชเพื่อให้พระนางได้บวชขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดส่งพระแม่เจ้าสังฆมิตาเถรี และต้นมหาโพธิ์ไปกับพระแม่เจ้าด้วย อริ t อมาตย์ครั้นทูลถวายเถรสาร แล้วเข้าเฝ้าเถรี สังฆมิตา กราบเรียนอย่างนี้ว่าข้าแต่พระแม่เจ้าพระมหินทเถระ หลวงพี่ของพระแม่เจ้าส่งข้าพเจ้ามาในสำนักของพระแม่เจ้าโดยสั่งว่า พระนางอนุ ราเทวีพระชายาของพระกนิษฐภาดาแห่งพระเจ้าเทวานัมปยติสะพร้อมกับหญิงสาว500คน และหญิงสาวชาววังอีก500คนมีความประสงค์จะบวชในว่า พระแม่เจ้าจงมาให้พระนางอนุลาเทวีนั้นบวชในทันใดนั้นนั่นเอง พระเถรีนั้นเรียบด่วนไปยังราชสำนัก แล้วกราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่มหาบพิตร พระมหินทเถระหลวงพี่ของหม่อมฉันส่งข่าวมาอย่างนี้ว่า ได้ยินว่าพระนางอนุ ราเทวีพระชายาของพระกนิษฐภาดาแห่งพระราชา พร้อมด้วยหญิงสาว500คนและหญิงสาวชาววัง500คนมีความประสงค์จะบวช คอยท่าการมาของหม่อมฉันอยู่ ข้าแต่มหาราชหม่อมฉันปรารถนาจะไปยังเกาะตัมพะปันนิทวีป